สรุปข้อมูลก่อนเปิดตัว realme สิบ Series ครับ ทั้งตัว สิบ ธรรมดาแล้วก็ สิบ Pro Plus น่าสนใจแค่ไหนไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันกับผมนายแฟม Let's go หลังจากมีข้อมูลหลุดออกมาด้วยแล้วก็ทั้งตอนนี้ครับ Realme Official เองก็ coming soon แล้วครับกำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ ใครที่ติดตามแล้วก็รอคอยตัว realme สิบ Series หรือคนที่ใช้ Realme เก้า อยู่ Realme แปด อยู่ก็อยากจะได้ตัว realme สิบ Series เนี่ยก็ต้องมารอดูกันครับว่าสเปคต่างๆเนี่ยน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวมาเริ่มต้นด้วยตัว realme สิบ กันก่อนครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ ซี พี ยู อย่าง MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า ครับ กล้องหลังเป็นตัว หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับ ซึ่งเป็นตัว main หลักเลยครับ เอ ไอ Camera แบตเตอรี่ครับ ตัวนี้ให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ครับ ส่วนในรายละเอียดอื่นๆ ก็จะมีทั้งภาพ render ที่ออกมาแล้วเรียบร้อยครับ เห็นได้ชัดเลยครับว่าตัวนี้เนี่ยสีที่โดดเด่นออกมาเลยก็คือสีน้ำเงินที่จะออกฟ้าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หลายๆคนที่ชอบสีแนวนี้ อย่างผมเองเนี่ยก็ถือว่าสวยพอสมควรเลยครับ แล้วก็เรื่องของโมดูลการดีไซน์ครับ ดูแล้วเอาจริงๆก็ไม่ได้ต่างจากตัว realme สิบ Pro Plus สักเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเทียบกับตัว Realme เก้า เนี่ยมันก็ไม่ได้ดูแบบโอ้โหดีไซน์แบบปรับเปลี่ยนไปเยอะมากครับ ก็ถือว่าโอเค ยังคงคอนเซปต์ก็คือตัวเครื่องที่บางและก็เบาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนข้ามมาดูตัวรุ่นพี่อย่าง realme สิบ Pro Plus ห้าจี ครับ โดยตัวนี้เนี่ยจะเลือกใช้ ซี พี ยู ที่เราแทบไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน แต่ว่าก็มีข้อมูลหลุดออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ตัวนี้ครับเลือกใช้แน่ๆ เพราะว่าเป็น ซี พี ยู ที่ค่อนข้างใหม่มากๆด้วยอย่าง MediaTek Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ครับ โห เหมือนการ์ดจอเลยฮะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ก็ต้องบอกว่าเป็น ซี พี ยู ที่เอาจริงๆก็เราก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะแรงแค่ไหนเร็วแค่ไหนร้อนแค่ไหน อย่างไรก็ตามต้องมารอติดตามกันอีกทีนึงครับ นี่ Realme Official เขาเปิดเผยออกมาเลยนะว่าจะใช้ ซี พี ยู เป็นตัวนี้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของการดีไซน์และหน้าจออย่างที่บอกไปนะครับว่าดีไซน์ด้านหลังเหมือนกันกับ realme สิบ ตัวธรรมดาเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเลือกใช้เป็นจออย่าง AMOLED ครับ แล้วก็เลือกใช้อัตรา refresh rate หน้าจอเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ส่วนในเรื่องกล้องตัวนี้ก็อาจจะเลือกใช้เป็นตัวกล้องที่ให้ความละเอียดมาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ แต่ยังไม่ได้มีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติมนะครับว่าตัวนี้จะเป็นกล้องที่เป็นเลนส์ Ultra Wide ไหม เป็นเลนส์ Telephoto ไหม ซูมแบบได้เยอะไหมอะไรประมาณนี้ครับ แต่ที่แน่ๆก็คือกันสั่น โอ เอส แน่นอนครับ ส่วนในรายละเอียดความจุแบตครับ ความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็วอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ แต่นะครับยังไม่ได้มั่นใจเหมือนกันครับว่าเป็น หกสิบห้า วัตต์เลยไหม เพราะว่าในตามรายงานนะครับยังระบุบอกว่าตัวนี้อาจจะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ อาจจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ก็ได้นะครับ อย่างไรก็ตามเดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกทีนึง โดยที่แน่ๆนะครับ ตัวนี้ใกล้จะ coming soon แล้วก็คือกำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้แล้ว แล้วก็ผ่านกสทช.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คนที่กำลังรอรุ่นนี้นะครับ หรืออาจจะกำลังเลือกที่จะซื้อมือถือในเรทราคาราวๆประมาณ Realme เก้า Realme แปด อะไรประมาณเนี้ย Realme สิบ ก็อาจจะไม่ได้ห่างจากเดิมมาก ผมว่าก็คงอาจจะเพิ่มขึ้นมาในระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าก็ต้องมารอดูครับว่าเดี๋ยวทางเราถ้าได้เครื่องจริงมารีวิว เดี๋ยวจะนำมารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้รับชมไปพร้อมกัน เอาเป็นว่าครับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณผู้ชมมากที่ดูจบถึงวินาทีนี้ เจอกันคลิปวิดีโอหน้า See you again ครับ สวัสดีครับ